เอาแต่ที่แน่ๆกระแสเรื่องที่ก็บอกว่า Short Squeeze ตอนนี้โด่งดังไปหลากหลายพื้นที่ทั่วโลกเลยก็ว่าได้นะครับทีนี้ก็เลยมีความห่วงใยว่าแล้วบ้านเราจะมีกระแสลักษณะแบบเดียวกันไหมเอ่ย
อ่า ค่ะ ใช่ค่ะ ShortSqueeze คืออะไร ShortSqueeze ก็คือการที่ไปทำให้คนที่ short ไว้เนี่ยนะคะต้องไป short covering คือต้องไปซื้อกลับนะคะเล่าสั้นๆอีกครั้งหนึ่ง
อืม
short คือการขายวันนี้ไปซื้อในอนาคตนะคะเพราะคิดว่าราคาจะลงขายวันนี้ไปซื้ออนาคตก็แปลว่าอนาคตจะซื้อได้ถูกกว่า
อืม เก็งกำไรขาลง
ทำกำไรไปนะคะในขาลงไปทีนี้
เออ
ShortSqueeze ก็เกิดขึ้นจากเรื่องของ GameStop เนี่ยแหละค่ะที่ทำให้บรรดานักลงทุน hedge fund เนี่ยจำเป็นต้อง short covering หรือว่าต้องไปซื้อกลับคืนมานะคะและนั่นก็เกิดกระแสการขาดทุนหรือว่าเจ๊งกันไปค่อนข้างเยอะทีเดียวสำหรับบรรดานักลงทุน hedge fund นะคะร่วมกว่า หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐในเดือนมกราคมที่ผ่านมาคำถามก็คือพอกระแสเริ่มเกิดขึ้นไม่ใช่แค่อเมริกาไม่ใช่แค่ Wall Street Bet และแต่มี Bursa Bet ด้วยนะคะหลายคนตั้งคำถามเอ๊ะแล้วมี Set Bet หรือเปล่ามีการทำแบบนี้ในตลาดหุ้นไทยหรือไม่เรื่องนี้นะคะทีมข่าว The Standard Wealth ก็เลยไปสอบถามนะคะทางบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้ามานะคะว่าเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนที่จะมีแบบนี้ในตลาดหุ้นไทยนะคะซึ่งทางด้านของหยวนต้าบอกค่ะว่าเป็นไปได้น้อยมากมีหลายเหตุผลค่ะเหตุผลแรกก็เพราะว่าถ้าเราไปดูหุ้นที่ถูก short sell นะคะถ้าไปดูแล้วเนี่ยนะคะหุ้นที่ถูก short sell ในปริมาณมากเมื่อเทียบกับปริมาณการซื้อขายเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นหุ้นที่อยู่ในเซ็ตร้อยซึ่งเซ็ตร้อยเนี่ยก็จะเป็นหุ้นที่ใหญ่ที่สุดร้อยตัวในตลาดหุ้นไทยปัจจัยพื้นฐานดีปริมาณหุ้นหมุนเวียนหรือว่า free float ก็สูงด้วยนะคะดังนั้นถ้าจะไป short squeeze จริงคือไปทำลายคนที่ short เอาไว้จริงเนี่ยต้องใช้เงินจำนวนมหาศาลจึงเกิดขึ้นได้ค่อนข้างยากนะคะนี่คือประเด็นแรกประเด็นที่สองค่ะหุ้นที่ถูก short sell มากที่สุดในรอบหนึ่งเดือนเนี่ยมีแค่ประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของการซื้อขายปกติเองนะคะซึ่งถ้าเราไปดูแล้วนะคะการพิจารณายอด short sell ทั้งหมดเนี่ยนะคะอยู่ที่ประมาณสัก สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณการซื้อขายปกติเท่านั้นด้วยซึ่งสัดส่วนนี้น้อยมากนะคะ free float ของตลาดอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่างจากกรณีของ GameStop นะคะที่ยอด short sell กับยอด free float ใกล้เคียงกันแต่เนี่ย free float สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ short sell มีแค่ประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะส่วนประเด็นที่สามคือเกณฑ์ของตลาดหลักทรัพย์ไม่ได้จูงใจให้ short squeeze ค่ะเพราะว่าเราเนี่ยมีกำหนด ceiling กับ floor นะคะคือขึ้นมาได้ในกรอบจำกัดลงไปก็กรอบจำกัดนะคะแล้วก็จะมีการพักนะคะสำหรับการซื้อขายระยะสั้นถ้าไปชนเพดานหรือว่าหล่นลงมาหลุดพื้นเป็นต้นนะคะในขณะที่ฝั่งตลาดหุ้นสหรัฐเขาไม่มี ceiling กับ floor ซื้อขายได้ราคาจึงหวือหวาได้ในแต่ละวันเราเลยเห็นว่าหนึ่งสัปดาห์ทำไมขึ้นมาได้ หนึ่ง พันเจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้เป็นต้น ซึ่งตลาดบ้านเราไม่ได้เอื้อแบบนั้น แล้วก็ถ้ามีหุ้นตัวไหนผิดปกติ ทั้งตลาดหลักทรัพย์ทั้งกลตเองเขาก็จะคุยกันอยู่แล้วนะคะ แล้วก็จะเตือนนักลงทุนผ่าน Trading Alert List นะคะ อย่างที่เราเห็นในหุ้นก่อนหน้านี้ก็คือ Delta ที่ต้องซื้อผ่านบัญชี Cash Balance ก็คือต้องมีเงินสดก่อนถึงจะซื้อขายได้เท่านั้นนะคะ ดังนั้นก็เป็นกรอบการป้องกันนะคะ ไม่ให้เกิดการ short squeeze ขึ้นนอกเหนือจากนี้เองนะคะ ในบ้านเราเนี่ยไม่ได้อนุญาตให้ทำธุรกิจ naked short นะคะ ก็คือการที่ไม่มีหุ้นอยู่ในมือ แต่สามารถไป short ได้ คือบ้านเราถ้าจะ short นะคะ หรือว่าจะทำการขายวันนี้ไปซื้ออนาคตเนี่ย จำเป็นที่จะต้องมีของอยู่ในมือก่อน ไม่ว่าจะเป็นหุ้นหรือว่าเป็นหลักทรัพย์อะไรก็ตามแต่นะคะ ดังนั้นการที่เราจะมีโอกาสจะไป short covering ก็คือทำให้บรรดานักลงทุนที่เคยไปเปิดสถานะ short เอาไว้เนี่ยต้องไปซื้อกลับคืนมาแล้วขาดทุนอาจจะมีบ้างแต่ว่าไม่ได้มากนักนะคะ แต่ถ้าไปดูตัวเลขนะคะหยวนต้าเขาก็ทำมาน่าสนใจค่ะเขาบอกว่าตอนนี้ถ้าไปดูธุรกรรมการ short sell นะคะแล้วก็เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ยจนเกิดโอกาสที่จะ short covering คือต้องไปซื้อกลับคืนมาแล้วก็ตัดขาดทุนเนี่ยนะคะมีหุ้นอยู่ประมาณ แปด ตัวด้วยกัน หนึ่ง ก็คือ บี ซี พี บางจากนะคะ สอง บี บี แอล สาม จี พี เอส ซี สี่ พี ที ที จี ซี ห้า คือ พี อาร์ เอ็ม นะคะ หก ก็คือตัว Top Thai Oil นะคะ เจ็ด ที แคป แล้วก็ แปด Super นะคะ ซึ่งถ้าดู แปด ตัวนี้นะคะ เจ็ด ใน แปด ยกเว้น บี บี แอล ที่เพิ่งประกาศงบไตรมาสสี่ออกมาเนี่ย เจ็ด ใน แปด ตัวนี้ถ้าไปดู valuation หรือว่าราคาทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าบอกว่ายังไม่ได้สูงมากนักนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่ไตรมาสสี่ประกาศตัวเลขมาแล้วเนี่ยราคาจะฟื้นได้เมื่อเทียบกับไตรมาสสามของปีที่แล้วด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าดูกรอบการกำหนด short covering ก็แค่ประมาณ สอง สัปดาห์ ดังนั้นถ้าผ่านพ้นวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้ไปได้ก็ไม่น่าจะมี short squeeze ในบ้านเรานะคะ จะได้สบายใจได้สำหรับนักลงทุนที่อยู่ในตลาดหุ้นไทยว่าเอ๊ะจะเกิดเหตุการณ์เช่นเดียวกับตลาดหุ้นสหรัฐหรือเปล่าค่ะ